ប្រកួតស៊ីហ្គេមមោទកម្មភាពក្រៃបារហ្គេមសម័យដែលចូលសន្តិភាព។
ทางด้านดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับนายเชิดเกียรติอัฏฐากรเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญพร้อมด้วยนายขจรเจียวรานนท์ร่วมกันเปิดศูนย์อำนวยการคณะนักกีฬาไทยหรือว่าไทยเฮาส์ในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ซึ่งไทยเฮาส์ตั้งอยู่ที่โรงแรมโอ๊ควูดพรีเมียร์โฮเทลกรุงพนมเปญสำหรับไทยเฮาส์จัดตั้งขึ้นเพื่อดูแลทัพนักกีฬาทีมชาติไทยและเจ้าหน้าที่ให้มีความพร้อมทั้งสภาพร่างกายจิตใจโดยจะให้บริการตรวจโรคทั่วไปด้านกายภาพบำบัดเครื่องฟื้นฟูร่างกายด้วยความเย็นเครื่องนวดด้วยแรงลมการนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อแคปซูลฟื้นฟูร่างกายด้านสรีรวิทยาการกีฬาด้านโภชนาการกีฬาด้านจิตวิทยาและด้านการอบรมเรื่องสารต้องห้ามทางการกีฬานอกจากนี้ยังมีอาหารจาก CP มาคอยให้บริการเพื่อให้นักกีฬามีความพร้อมทุกๆด้าน